อาจารย์ก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าเลขเด่นเลขรองจะคืออะไร และอาจารย์จักรทองนะครับขอฟันเลยว่ารวมสูตรของอาจารย์จักรทองเลขเด่นงวดนี้งวดวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับก็คือ
มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมหาหวยนะครับ และนะครับวันนี้พบกับอาจารย์จักรทองอีกแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์จะมาพูดถึงหวยลาวนี้นะครับ อาจารย์ก็ต้องขอโทษนะครับ ที่งวดที่ผ่านมาหรือว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้ลงคลิปเนาะเป็นหวยลาวแต่อาจารย์ลงเป็นหวยไทยแทนนะครับ เพราะอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมเนาะอาจารย์เลยไม่ทำเลขไว้ให้นะครับ แต่อาจารย์ได้คำนวณไว้ให้แล้วนะครับใน ไลน์ แอดหรือแฟนเพจ Facebook เนาะอ่ะเผื่อใครไม่เชื่อเนาะนี่นะครับ นี่อาจารย์ให้เลย เด่นสี่นะครับ แล้วเข้าก็คือสี่เก้าเนาะแล้วมันจะออกก็คือเก้าสี่นี่ ถ้าใครติดตามแฟนเพจ Facebook อาจารย์นะครับมหาหวยนี่เลยนะครับ นี่มันออกเก้าสี่นะอาจารย์ให้สี่เก้าเด่นสี่นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครติดตามที่แฟนเพจ Facebook มหาหวยของอาจารย์ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับอ่ะส่วนนะครับอาจารย์ที่ ไลน์ แอดอาจารย์ก็ให้เหมือนกันแต่อาจารย์ก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะวันนั้น ไลน์ แอดทีมงานบอกอาจารย์ว่าทักมาเป็นพันสองพันคนเลย อาจารย์ก็ตอบไม่ทันจริงๆนะครับ หรือบางคน ก็ตอบก็ทักมาตอนประมาณทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยหวยมันจะออกแล้วเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้ตอบจริงๆนะครับเพราะแบบตอบไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยเนาะเพราะหวยจะออกแล้วนะครับอ่ะส่วนใครไม่รู้นะครับว่าติดตามอาจารย์ที่ไหนบ้างนะครับก็ติดตามไปที่แฟนเพจ Facebook นี่เลยที่อาจารย์ให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่เลยเข้าที่ Facebook นะครับกดนี่เลยมหาหวยชื่อนี้เลยนะครับอ่ะและยังมีช่อง YouTube ที่ทุกคนดูอยู่นะครับมหาหวยนี่เลยอาจารย์ก็ฝากกด Subscribe ช่องอาจารย์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปของอาจารย์ด้วยเนาะจะได้แบบเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อๆไปนะครับส่วนนะครับถ้าใครอยากได้ ไลน์ แอดนี้เลยนะครับนี่เลย ไลน์ แอดนี้แอดเดียวเท่านั้นอาจารย์ไม่คิดค่าใช้จ่ายในการเข้า ไลน์ แอดใดทั้งนั้นนะครับอาจารย์ให้ฟรีๆเลยเนาะเป็นแนวทางให้ทุกคนร่ำรวยไปพร้อมอาจารย์นะครับก็คือมี ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้าเสมอมี M A H A H U A Y แอดนี้แอดมหาหวยแอดนี้แอดเดียวฟรีๆอาจารย์นะครับเป็นแอดของอาจารย์นะครับอ่ะอาจารย์ก็ฝากด้วยนะครับอ่ะ ส่วนนะครับใครนะครับที่รอหวยลาววันนี้อาจารย์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเป็นสูตรพารวยรวมสูตรของอาจารย์นะครับเหมือนเดิมเลยอาจารย์จะใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามมาเก็งเลขแล้วตัดเลขให้ทุกคนดูจะมีสายรูดสายวิ่งจับสองตัวแต่สามตัวอาจารย์จะแนะนำให้เป็นบางคนเนาะอ่ะแต่วันนี้อาจารย์จะแนะนำทริคสำหรับเล่นหวยลาวของอาจารย์นะครับอาจารย์จะให้เลขมาก็จริงมันจะมีบนล่างใช่ไหมครับอาจารย์แนะนำว่าให้ทุกคนเล่นบนของอาจารย์ให้หมดเลยนะครับอย่าลืมตัวกลับด้วยส่วนล่างเอาเลขเด่นของอาจารย์อย่างเดียวก็พอย้ำเลขเด่นของอาจารย์อย่างเดียวก็พอไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นหมดนะสำหรับตัวล่างนะครับกันไว้เพราะตัวล่างเปอร์เซ็นต์อาจารย์ไม่ได้คำนวณให้ตัวล่างเป็นหลักอาจารย์ตัวบนให้เป็นหลักนะครับอ่ะ และวันนี้อ่ะอาจารย์จะมาคำนวณให้ดูเหมือนเดิมเลยว่าแต่ละสูตรอาจารย์คำนวณยังไงเผื่อใครเข้ามาใหม่ก็ไม่รู้เนาะ อ่ะงวดที่แล้วนะครับเห็นไหมที่เข้ามาคือ เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สี่ อาจารย์ให้ สี่ เก้า ไปนะครับอ่ะเราจะมาดูคำนวณว่าสูตรหนึ่งจะเป็นยังไง เริ่มจากสูตรหนึ่งก่อนเลย สูตรหนึ่งก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยทุกครั้งนะครับ อาจารย์นะครับให้สูตรคำนวณง่ายๆเลยก็คือใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลักพัน บวกหลักหน่วย นะครับ ตามด้วยบวกหก สูตรหนึ่งอาจารย์ให้บวกหกนะเป็นตัวเสริมนะครับ ตามนี้เลย แล้วตัวต่อมานะก็คือหลักหมื่นนะครับ บวกหลักสิบ บวกเจ็ดนั่นเอง อาจารย์ให้บวกตัวเสริมตัวที่สองคือเจ็ดนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับคือหลักพัน บวกหลักร้อย บวกหลักสิบ ตามด้วยบวกเก้า อ่า นี่นะครับสูตรหนึ่งของอาจารย์อาจารย์ใช้ตัวบวกตัวเสริมคือบวกหกบวกเจ็ดบวกเก้าเหมือนเดิมทุกคลิปเลยที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วตัวคูณก็เหมือนเดิมคือสอง ห้า สอง ห้าตามตำแหน่งที่อาจารย์วางไว้เลยนะครับล่าสุดมีลูกศิษย์อาจารย์คนนึงบอกว่าเริ่มคำนวณตามสูตรอาจารย์ได้แล้วอาจารย์ก็ดีใจด้วยนะครับเผื่อวันไหนอาจารย์ไม่มาหรือวันไหนอาจารย์แบบไม่อยู่เนาะทุกคนก็ลองดูของอาจารย์และคำนวณตามสูตรของอาจารย์ได้เลยไม่ยากอาจารย์ใช้ตัวเลขงวดที่แล้วแล้วมาคำนวณตามสูตรเหมือนเดิมเป็นสูตรตายตัวนะครับอ่ะจากนั้นเราจะมาบวกเลขกันเนาะ ก็คือ เก้า สองเป็นแปดนะครับเก้า สิบสอง เก้าคูณสองเป็นสิบแปดนะก็คือตัดมาแปดอย่างเดียวแปดบวกหก ห้า สามสิบเท่ากับแปดเหมือนเดิมนะครับแปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกหกนะครับเท่ากับแปดเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาคือเก้า สองเป็นแปดเหมือนเดิมแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ อ่า และตัวนี้นะครับก็คือหกบวกสองคูณห้า สอง ห้าเป็นสิบเท่ากับหกเหมือนเดิมนะครับหกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ อ่า และทุกสูตรของอาจารย์นะครับก็คือบวกหนึ่งแต้มเสมอทุกตัวเลยนะ และเลขเด่นสูตรหนึ่งนะครับอาจารย์ย้ำเนาะเลขเด่นสูตรหนึ่งเลขที่จะได้คือ เก้า ห้า ห้าอ่ามีตัวเลขที่อาจารย์คิดว่าน่าจะมาด้วยนะครับอาจารย์ดูคร่าวๆเนาะอ่ะตัวเลขสูตรหนึ่งที่เด่นออกมาคือเก้า เก้า ห้า ห้านะครับต่อไปจะมาดูสูตรสองกัน เราจะคำนวณทั้งหมดสามสูตรนะครับเหมือนเดิมเลยสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเนาะ สูตรสองอาจารย์ก็จะมาคำนวณให้ดูเหมือนเดิมเลย นะครับก็คือตัวเลขตามนี้เลยนะครับก็คือหลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลักหน่วยตามด้วยบวกเจ็ด อาจารย์ให้บวกเจ็ดนะครับเป็นตัวเสริม และตัวต่อมาคือหลักหมื่น บวกหลักสิบตามด้วยบวกแปดนะครับตัวเสริมตัวที่สองคือแปดนะ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือหลักพัน บวกหลักร้อย บวกหลักสิบ ตามด้วยบวกเก้าเหมือนเดิม อ่า ตัวบวกตัวเสริมของสูตรสองอาจารย์จะใช้เป็นเลขเรียงทั้งหมดนะครับก็คือเจ็ด แปด เก้าส่วนตัวคูณก็เป็นเลขเรียงเหมือนกันคือสอง สาม สี่ ห้า อ่าตามนี้เลยนะครับสอง สาม สี่ ห้าตามด้วยบวกเจ็ด แปด เก้านี่คือหลักคูณกับหลักบวกนะจากนั้นเราจะมาบวกตัวเลขกันนะครับ อ่ะเก้า สองเป็นแปดนะครับแปด หก สามเป็นแปดเหมือนกันเท่ากับแปด แปดเท่ากับหกนะครับหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดนะครับอ่า แล้วตัวต่อมาคือเก้า สี่ สาม สิบหกอาจารย์ใช้แค่ตัวท้ายนะหก หกบวกเก้าเท่ากับห้านะครับห้าบวกแปดเท่ากับสาม อ่าเห็นไหมว่าตัวเลขจะค่อนข้างต่างกันนะครับต่อมาคือหกบวก สอง ห้าเป็นสิบนะครับเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่นะครับ และบวกหนึ่งแต้มทุกหลักเสมอก็จะได้เลขเด่นออกมานะครับอ่าเลขเด่นสูตรสองนะครับก็คือ แปด สี่ ห้า อ่าค่อนข้างจะเป็นแปด สี่ ห้าเลขสูงกับเลขกลางๆนะครับอ่ะ นี่คือเรื่องของสูตรสองเนาะต่อไปก็จะเป็นสูตรสามนะครับ สูตรสาม สูตรสามใช้หลักการคูณเหมือนเดิมเลยก็คือ หลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหลักหน่วยตามด้วยบวกเจ็ดนะครับ อาจารย์ให้สูตรสามบวกเจ็ดนะครับตัวแรก และตัวต่อมาคือหลักหมื่น บวกหลักสิบ ตามด้วยบวกเจ็ดอีกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยและตัวสุดท้ายนะครับก็คือหลักพัน บวกหลักร้อยบวกหลักสิบ บวกเจ็ดอีกเท่าเดิมนะครับ สูตรสามอาจารย์ให้ตองเจ็ดเป็นตัวยืนพื้นนะครับและตัวคูณคือสาม หก หก สาม นี่เลยสาม หก หก สามตามด้วยบวกเจ็ดนะครับอ่ะจากนั้นเราจะมาบวกเลขกันเราจะมาดูว่าสูตรสามเลขเด่นจะเป็นอะไร เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดนะเท่ากับเจ็ดนะครับหก หก สามสิบหกนะครับเจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่นะครับ ตามอาจารย์ทันไหมอาจารย์จะบวกเลขแบบนี้นะครับต่อมาคือเก้า หก ห้าสิบสี่ สี่บวกเก้านะครับเท่ากับหนึ่ง ขออภัยครับสี่บวกเก้าเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์อ่า อาจารย์ก็จะงงๆเนาะตัวเลขเยอะนะครับ และต่อมาคือ หกบวกสอง สามเป็นหก หก หกเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด และเลขเด่นสูตรสามนะครับ บวกหนึ่งแต้มเสมอ เลขเด่นสูตรสามที่จะได้ออกมาคือห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้านะครับนี่คือเลขเด่นนะ อ่ะจากนั้นอาจารย์จะมารวมสูตรกันเลย เราจะมาดูกันว่าทั้งสามสูตรจะมีเลขอะไรเด่นๆออกมามั่งสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม อ่ะดูกันตัวแรกเลยนะครับเลขเด่นสูตรสามนะครับ สูตรสามที่ได้ออกมาคือห้า หนึ่ง เก้าอ่า และสูตรสองนะครับคือแปด สี่ ห้า อ่า และสูตรหนึ่งนะครับก็คือเก้า ห้า ห้า อ่าทุกคนเห็นไหมว่าเลขอะไรเด่น อ่าแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะอาจารย์ก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าเลขเด่นเลขรองจะคืออะไรนะครับ เลยมีเลขกันด้วยนะ มีจับสองตัวนะครับ อ่ะ และอาจารย์จักรทองนะครับขอฟันเลยว่ารวมสูตรของอาจารย์จักรทองเลขเด่นงวดนี้งวดวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับก็คือ แน่นอนมาขนาดนี้ห้าครับ เด่นห้าแน่นอนนะครับและอาจารย์คิดว่าไม่น่าหลุดน่าจะตามมานะครับคือเก้า อ่า และจับคู่เลยอาจารย์ให้เลขกันนะที่จริงอาจารย์จะให้เลขกันเป็นเลขเก้าแต่อาจารย์คิดว่าเก้างวดที่แล้วมาสองตัวงวดนี้น่าจะหลุดมาตัวหนึ่งนะครับเลขกันนะครับอาจารย์ให้เลขแปดเป็นเลขกัน เผลอๆสี่อาจจะกันก็ได้แต่อาจารย์ให้ตัวให้แปดเด่นกว่านะครับเพราะแปดงวดที่แล้วไม่มานะครับและจับคู่สองตัวนะครับ ก็คือ ห้า เก้า ห้า แปด ห้า สี่ ห้า หนึ่งนี่เลยนะครับต่อมาคือ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่งนะครับ แปด สี่ แปด หนึ่งนะครับอย่าลืมสี่ หนึ่งด้วย กันไว้นะครับอันนี้อาจารย์แนะนำทริคเหมือนเดิมก็คือให้เลขเด่นๆพวกนี้นะ แถวแรกเลยให้เล่นล่างนะครับส่วนแถวที่สองแถวทั้งหมดเนี่ยให้เล่นแค่บนพอเลขเด่นๆของอาจารย์นะครับเด่นห้าเด่นเก้ากันแปดอะไรเงี้ยให้เล่น ล่างนะครับเล่นบนด้วยเล่นล่างด้วยนะครับส่วน เลขบนอาจารย์คิดว่าให้กันไว้ให้หมดนะครับคิดว่า สองแถวนี้มาแน่นอนอาจารย์คิดว่าห้างวดนี้มาแน่นอนนะครับอ่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอฝากนะครับช่องมหาหวยของอาจารย์ด้วยเนาะช่องนี้เลยนะครับ อ่าขออภัยครับอาจารย์หยิบให้ดูเนาะอ่ะช่องมหาหวยนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook มหาหวยที่อาจารย์เปิดให้ดูคลิปตอนต้นนะครับนี่เลยชื่อมหาหวยภาษาไทยอาจารย์ก็ฝากกดติดตามเฟซ Facebook อาจารย์ด้วยเดี๋ยวอาจารย์จะมีกิจกรรมนะครับวันที่เจ็ดเดือนหน้านี่เลยที่ทุกคนตามหาอาจารย์จะแจกทั้งหมดเจ็ดเส้นเลยวันที่เจ็ดนะครับหรือถ้าใครอดรอไม่ไหวอาจารย์อาจจะเปิดให้บูชาได้นะครับเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับอ่ะ นี่เลยนะครับที่ช่องมหาหวยนะครับ รวมถึง YouTube ที่ทุกคนดูอยู่ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปอาจารย์ด้วยอาจารย์ทำคลิปนี้อาจารย์ไม่หวังผลกำไรไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นอาจารย์ก็ขอแค่กำลังใจทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปของอาจารย์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำต่อไปนะครับหรือถ้าใครอยากรู้อะไรก็อาจารย์ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับรวมถึงถ้าใครอยากได้ทุกหวยเลยนะครับอาจารย์ก็ต้องขออภัยจริงๆว่าช่วงนี้อาจารย์ตอบไม่ทันจริงๆเพราะอาจารย์ทำงานค่อนข้างหนักเนาะอาจารย์ก็ไม่ค่อยมีเวลาตอบเท่าไหร่แต่อาจารย์ถ้าใครเห็นอาจารย์ไม่ตอบทักมาซ้ำๆได้เผื่ออาจารย์จะได้เห็นเนาะนี่เลย ไลน์แอดมหาหวยนะครับแอดนี้แอดเดียวนะครับมีแอดนำหน้าเสมอมี M A H A H U A Y แอดมหาหวยแอดนี้แอดเดียวฟรีๆเอาไว้พูดคุยกับอาจารย์โดยตรงนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกคนเนาะหมดหนี้หมดสินไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหรือหวยไทยที่จะถึงนี้ด้วยก็ถ้าใครซื้อเลขอะไรไม่ว่าจะเป็นเลขของอาจารย์หรือเลขคนอื่นเจ้าดังๆหรือเลขในใจซื้อผิดซื้อถูกอาจารย์ก็ขอให้ร่ำรวยหมดหนี้หมดสินกันทุกคนนะครับสุดท้ายนี้นะครับอาจารย์จะฝากไว้ให้ทุกคนนะคะให้ดูแลสุขภาพนิดนึงเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ่ะวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้ส่วนถ้างวดหน้าอาจารย์จะมาพูดถึงอะไรก็รอติดตามไปที่ช่อง YouTube หรือ ไลน์ แอดมหาหวยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ